วันนี้ผมจะพามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่เป็น rare item แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบในสายวิบากเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ KLX 140 RF ปี 2024 จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ รถที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือฝูงของ KLX นะครับ แต่ว่า 4 คันที่จอดอยู่ตรงนี้นะจะเป็น KLX 230 นะครับ เขาก็มีหลายรุ่นนะ รุ่น motard ก็มีรุ่นตัวเตี้ยก็มี หรือว่าจะรุ่น เป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่น SE ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ผมจะมาดู รถอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่นพิเศษ ที่เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่าตัวรถของเขานั้นมีราคาที่ไม่ได้สูงมาก ผมว่าสมน้ำสมเนื้อกับประสิทธิภาพของตัวรถเขานะ ไม่ได้แพงเวอร์วังอลังการมากมาย แต่ว่ามีความสามารถพอตัว นั่นก็คือ Kawasaki KLX 140 RF โฉมใหม่ล่าสุดปี 2024 นะครับ ซึ่งรายละเอียดของตัวรถของเขานั้น เขาจะเปลี่ยนสีใหม่นะครับ อย่างตัวบังโคลนด้านหน้า ตัวป้ายเบอร์ ตัว fairing ตรงกลาง กระเป๋าข้าง หรือว่าป้ายเบอร์ด้านข้าง รวมถึงตัวเบาะรถนั้นจะเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นสีเขียวของคาวาซากิ สวยงามมากเลยนะฮะ บังโคลนด้านท้ายสีเขียวนะครับ แล้วก็คันนี้ได้ท่อแต่งมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งท่อแต่งเนี่ยก็จะเป็นออปชั่นเสริมนะครับ แต่ว่าหลักๆของสีของตัวรถเนี่ย คือมันโดดเด่นมากๆนะครับ มันดูโฉบเฉี่ยว มันดูเป็นคาวาซากิเป็นอย่างมาก แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ปี 2024 จะได้เพิ่มเข้ามาก็คือวงล้อนะครับ ที่เป็นวงล้ออลูมิเนียมสีดำนะครับพอมันเป็นสีดำแล้วมันตัดกันกับสีเขียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูลงตัวดูสวยงามมากๆนะฮะ ส่วนขนาดของวงล้อนั้นด้านหลังเนี่ยจะเป็นล้อซี่ลวดขนาด 18 นิ้วนะครับ ด้านหน้าเป็นล้อซี่ลวดขนาด 21 นิ้วนะครับ ส่วนลายยางนั้นจะเป็นลายแบบพร้อมลุยนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้คันนี้ไปเนี่ยก็คือสามารถเอาไปลุยแบบนี้ได้เลยนะครับ ทั้งยางหน้าและยางหลังนะครับ ก็คือเป็นยางบั้งสามารถเอาไปลุยได้ทันทีเลยนะฮะ ส่วนสวิงอาร์มด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ KLX 140 RF อยู่แล้วก็คือเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ ดีไซน์สวยงามมากเลย น้ำหนักเบาด้วยได้ความแข็งแรงด้วย ส่วนโช้คอัพด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโช้คอัพที่สามารถปรับได้เขาเรียกว่า full adjust นะครับ หรือว่าปรับได้เต็มระบบ นอกจากจะมีกระเดื่องทดแรงมาให้แล้วก็ยังมีเนี่ยสามารถปรับ tension เห็นไหมเอ่ยอยู่ด้านล่างเนี่ยปรับ soft ปรับ hard ปรับจุดนี้ได้ หรือว่าจะปรับสปริง preload ก็ปรับ ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยสปริง preload จะมีเกลียว เห็นไหมเกลียว แล้วก็ตัวนี้ก็คือกระบอกแก๊สนะครับ ซึ่งคันนี้ก็จะปรับ compression ปรับ preload ปรับ tension ได้นะฮะ ส่วนโช้คอัพด้านหน้านั้นจะเป็นโช้คอัพ telescopic นะครับ แล้วก็ระยะยุบของเขานั้นอยู่ที่ 21 เซนติเมตรนะฮะก็คือมีระยะยุบเยอะมาก แต่ว่าคันนี้เขาจะใส่ยางกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบโช้คอัพได้นะฮะ ส่วนเครื่องยนต์นั้น KLX 140 RF เป็นเครื่องยนต์พิกัด 144 cc นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ เราก็จะเห็นครีบเครื่องแบบนี้นะฮะ ส่วนระบบส่งกำลังนั้นเป็นแบบคลัตช์มือ 5 สปีดนะครับ แล้วก็อัตราทดนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆดูที่สเตอร์หลังเนี่ย มีขนาดใหญ่มากนะครับ ก็คือมีจำนวนฟัน ก็คือสเตอร์หลังเนี่ยมีขนาด 57 ฟันนะครับ ซึ่งดีไซน์ของรถเนี่ยมันจะเป็นรถสไตล์ Hard Enduro นะครับ ถ้าเกิดเอาไปวิ่ง free run น่ะแน่นอนแหละมันจะวิ่งสู้พวก 230 ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเน้นเข้าป่ายกขึ้นกระบะ แล้วก็ไปขี่แข่งขันเนี่ยแน่นอนนะครับ KLX 140 RF ค่อนข้างจะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ได้เปรียบ รุ่นอื่นๆ คือในเรื่องของน้ำหนักตัวรถนะครับ น้ำหนักของ KLX 140 RF นั้นมีน้ำหนักเพียง 99 กิโลกรัม ซึ่งน้ำหนักเบาเนี่ยมันเป็นข้อดีมากๆของรถสาย Hard Enduro เพราะว่าถ้าเกิดรถมันเบาเนี่ยแน่นอนแหละ เราจะควบคุมตัวรถได้ง่าย ส่วนความสูงพื้นนั้นก็เป็นอีกจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ KLX นะครับ เขามีความสูงพื้นเนี่ยมากถึง 31 เซนติเมตรนะครับ ก็คือมีความสูงที่เยอะมากๆนะฮะ เทียบกับมือผมเนี่ยคือคนละเรื่องเลยนะฮะ เหมาะในการเอาไปขี่ข้ามก้อนหิน ข้ามขอนไม้ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไปลงแข่งขันในสนามเนี่ยมันก็จะมีพวกล้อยางใช่ไหมที่เขาเอามาทำเป็นอุปสรรคนะ พวกยางรถยนต์นะที่เขาเอามาทำเป็นอุปสรรคนะ ความสูงของรถระดับนี้สามารถข้ามได้สบายๆ ส่วนเบาะรถนั้นเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของรถสไตล์ Hard Enduro นะครับ ก็คือ เขาจะทำให้มันมีความกระชับในการขับขี่เป็นอย่างมากนะครับ ตัวเบาะรถเนี่ยก็จะมีความกว้างอยู่ไม่ถึงคืบนะฮะ ซึ่งเราสามารถยืนขี่ได้สบายๆ แล้วก็ด้วยความที่ตัวรถมันไม่ได้มีหม้อน้ำซ้ายขวา เพราะฉะนั้นปีกซ้ายขวาตรงเนี้ยเขาเลยสามารถทำให้มันแคบได้นะครับ อย่างที่เห็นเห็นไหมมันจะแคบนะครับ เราสามารถแทงขาไปซ้ายไปขวาเนี่ยได้สะดวกนะครับ มันจะไม่เกะกะเหมือนรถที่มีหม้อน้ำนะฮะ ซึ่งความเพรียวบาง ความน้ำหนักเบา แล้วก็ระบบช่วงล่างของ KLX 140 RF นั้นมันคือเสน่ห์ของเขานะครับ มันคือเอกลักษณ์เฉพาะ แต่ว่าก็แน่นอนแหละ รถทุกรุ่นมันก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันนะครับ อย่างเครื่องยนต์ 144 cc เนี่ยแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปขี่ free run เนี่ย มันจะสู้รถ 230 ไม่ได้นะครับ เครื่อง 230 เนี่ยมันจะใช้งาน free run ด้วย แล้วก็วิ่งแข่งขันได้ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไปแข่งขันจริงจัง ไม่ได้เน้นขี่ free run ไม่ได้เน้น top speed อะไร Kawasaki KLX 140 RF ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเลือกใช้รถรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ เขามีระบบช่วงล่างที่ดีแบบนี้ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาที่มีน้ำหนักเบาแบบนี้ แต่ว่าราคาตัวรถเขานั้นไม่ได้สูงมากนะครับ ก็คือ 118,000 บาท เท่านั้นเองนะครับ มันเป็นราคาที่น่าลองมากๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็น beginner เป็นคนที่เริ่มเข้าวงการใหม่ๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะชอบสายนี้หรือเปล่า เราก็ไม่อยากจะลงทุนเยอะใช่ไหม ถ้าเกิดจะไปลงทุนกับตัว 350 หรือว่าตัว 450 ราคา 300,000 หรือ 500,000 เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ชอบ แต่ว่าราคาแสนต้นๆเนี่ยผมว่ามันน่าลองนะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ชอบจริงๆเนี่ยรถแบบนี้นะก็ยังขายต่อได้ราคาดีด้วยนะครับ คือ KLX 140 RF เนี่ย ถ้าเกิดสภาพไม่ได้เละเทะมากเนี่ย ราคามือ 2 ไม่ได้ตกต่ำมากนะครับ มันเป็นอะไรที่น่าเล่นเหมือนกันนะ ถ้าเกิดไม่ใช่เราก็ปล่อยต่อได้ราคาไม่ตกมาก แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจรถ KLX 140 RF คันนี้ หรือว่ารถ KLX รุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมจากทางฝ่ายขายของ Kawasaki PJ Motor ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ